เมื่อกี้นี่เจอลูกศิษย์ครับ ก็ น้องกิมกับแอดดัม น้องใบเข้า เคยเรียนกีตาร์ตัวนะประมาณ 2-3 คอร์ส ตอนนี้คงจะลืมๆพ่องแล้วฮะบ่ได้ซ้อมกันแน่นอนจากถามตะกี้ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในตลาด กาดนำวิถีของดีตำบลศรีถ้อยนะฮะ นี่ฮะ เป็นการเปิดกาดวันแรกนะฮะ ท่านนายอำเภอมาแล้วนะฮะ มีปหลวงบ้านนะฮะ ในเขตของตำบลศรีถ้อยก็มาร่วมกิจกรรม กันหมดเลยนะฮะแล้วก็ ชมรมดนตรีพื้นเมืองผู้สูงอายุตำบลศรีถ้อย พระครูประยุทธ์
สุดยอดไปเลยเจ้าขอเสียงปรบมือดังๆนะเจ้าหน่อเฮิดกับสาวงามของเขาทั้งเก้าได้ยินแถวเมืองพานพวกเราเจ้าหน่อฟอดลำงามเข้ามาเลยเจ้า ก็ เขาชมความงามของสาวๆยังอ่อนช้อยแล้วนะเจ้าหน่อก็เดี๋ยวจะขอ เรียนเชิญเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการเนาะเจ้า ก็สำหรับวันนี้นะเจ้าหน่อเป็นพิธีเปิดเปิดทั้งว่าเปิดกาดนำวิถีของดีตำบลศรีถ้อยนะเจ้า หรือว่าเป็น Grand Opening Local Market ตำบลศรีถ้อยนะเจ้าหน่อค่ะเนาะ International ค่ะนะเจ้าหน่อก็สำหรับวันนี้นะเจ้ากิจกรรมวันนี้มีที่มาที่ไปจะใดเจ้า เนื่องจากว่าปีนี้เนาะตำบลศรีถ้อยของเขาภายใต้การนำของท่านกำนันศรีทนติ๊บเมืองมา และก็ท่านผู้นำปกครองต่างๆทั้ง 13 หมู่บ้านนะเจ้าได้รับการคัดเลือกจากอันทีมอำเภอและก็ทีมกรมการพัฒนาชุมชนสังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเจ้าเนาะได้ขับเคลื่อนต้นห้องว่ากิจกรรมตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้า เพราะว่าจะมีภารกิจสำคัญเนี่ยเจ้าในการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยกระบวนการมีการเรียนรู้และกับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะเจ้า แล้วก็เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก แล้วก็เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และก็ยั่งยืนค่ะ สุดยอดเลยเจ้า และนอกนั้นยังเป็นนโยบายของท่านนายอำเภอคนเก่งของเฮาเจ้าท่านกิรจันทิมาที่ส่งเสริมกิจกรรม6รัก6รอบ 72 พรรษานะเจ้าเนาะเป็นกิจกรรมตีเป็นห้องว่า เพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเฮานะเจ้า ซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมเป็นห้องว่ารักชีวีนะเจ้าเนาะจะเห็นว่าการตกแต่งบริเวณงานเนี่ยเจ้า วันนี้นะเจ้าบาได้ใช้งบประมาณของราชการเลยสักบาท ใส่สตังค์ของอันกำนั้นใส่สตังค์ของปอหลวงกูมูปอล้ออ๋อปอกำนั้นกระเป๋าแห้งแซงแง่งเจ้า กูเตือนเนาะเวลามาแอลหาเปิดเจ้าหันปอกำนั้นเนาะของปอหลวงโอปาเจถิงขออย่างห้องโอปาเจเนาะกูเตือนปหน้าขาวเดี๋ยวร้านนี้ท่านวางก่อนเนี่ยหน้าแห้งหมดเนาะแต่ว่าเนี่ยเจ้าถิงหันรอยยิ้มของงานมูผู้นำชุมชน หันรอยยิ้มปอกำนั้น หันรอยยิ้มของปหลวงทั้งหลายๆหมู่บ้านหันรอยยิ้มของท่านสารวัตรท่านแพทย์ท่านผู้ช่วยผู้ปกครองแล้วก็ท่านเจ้าบ้านก็มีความสุขเจ้าเนาะจะเห็นว่าการตกแต่งในบริเวณงานมันนี่ฮะสุดยอดเลยเจ้าเป็นพืชผักปลอดสารพิษต่างๆที่ได้เอามาตกแต่งนะเจ้าเนาะไม่ได้ใช้งบประมาณราชการเลย ไปตัดไม้คนเดียวเก็บผักเก็บไม้บ้านไหนหมู่ไหนมีก็เอามาขายนะเจ้าเนาะซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างที่ว่าเป็นนโยบายของท่านที่ราชโต้ยที่ว่าอยากให้เฮาเนี่ยมีผักอินทรีย์ไว้กิน วันนี้เจ้ามันเห็นออกดอกออกผลงอกงามน่าภูมิใจขนาดเจ้าขอปรบมือให้ตัวเก่าสักกำได้ก่อนเจ้าอ๋อ ปกนั้นยิ้มละวันนี้นะเจ้าเนาะมีความสุขเลยเจ้าเนาะซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะเข้าสู่พิธีการเป็นทางการเพียงจะขออันนำเรียนท่านนายอำเภอนะเจ้าเนาะเฮอเกียรติเป็นรับฟังคำกล่าวรายงานจากท่านกำนันนะเจ้าเนาะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเจ้า แล้วก็ขอเรียนเชิญ ท่านกำนันตำบลศรีถ้อยบ้านเฮาหรือเจ้าท่านศรีทนที่เมืองม้าแล้วก็ผู้นำปกครองทั้ง13หมู่บ้านเจ้ารวมเป็นเกียรติยืนตั้งเพศเจ้า เพื่อจะเป็นคนกล่าวรายงานเนาะเขาทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจรวมกับภาคีเครือข่ายของเขาฐานวานี่มีทั้งท่านพระครูทั้งสองท่านนะเจ้ามารวมเป็นเกียรติมีท่าน G-Folk นะเจ้าเนาะเป็นภาคสื่อสารมวลชนตีประชาสัมพันธ์เฮ้ออำเภอแม่ใจมีความโด่งดัง แล้วก็มีท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ มารวมท่านปลัดอำเภอท่านสปาสเปตท่านภริยาท่านหัวหน้าท้องถิ่นแล้วก็โอ้ นักเจ้านี่เนาะ ก็เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการเจ้า มายืนนั่นทำกลางซ่านะเจ้าหนอเตียนเขาได้ตกแต่ง แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเจ้าท่านที่มาจากใจไทยสอยเข้ามาร่วมงานได้นะเจ้าเนาะ ก็นี่ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะเจ้าเนาะก็ทุกท่านได้มาร่วมกันแล้วจะขอเรียนเชิญ ท่านศรีทนทิพย์เมืองมาท่านกำนันตำบลศรีถ้อยเป็นผู้กล่าวรายงานนะเจ้าเนาะ
ครับก็ กราบเรียนท่านพิรัตน์จันทิมา นายอำเภอแม่ใจนะครับประธานในพิธี เปิดตลาดนัดชุมชนกาดพิถีของดีตำบลศรีถ้อยนะครับณ บ้านขัวตาดหมู่ที่ 7ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา กับผมนายศรีทนทิพย์เปียงมากำนันตำบลศรีถ้อยในนาม ของผู้แทนในการจัดงานพิธีเปิดตลาดชุมชน กาดนำพิถี ของดีตำบลศรีถ้อยในครั้งนี้ ตามโครงการ ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีวัตถุประสงค์ เพื่อ 1. ส่งเสริมให้ผู้นำกลุ่มองค์กร ภาคีเครือข่ายและประชาชน ได้เรียนรู้และน้อมนำ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในดำเนิน ชีวิต ให้มีความเข้มแข็งทั้ง3มิติได้แก่ด้านความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน 2. เพื่อส่งเสริม สร้างขีดความสามารถ ในการบริหารจัดการตำบล สู่ตำบลจัดการของตนเอง โดยการ จัดทำฐานข้อมูลชุมชนและการ ใช้ระบบ สารสนเท่ของชุมชน การเชื่อมโยงภาคีเครือข่าย และการส่งเสริมให้มีการ ระบบธรรมาภิบาลในทุกภาคส่วน และ 3 เพื่อค้นหารูปแบบวิธีการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถ ขยายผลการดำเนินงานให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านในตำบล ซึ่งการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว สอดคล้องกับกิจกรรม รักชีวีภายใต้โครงการ6รัก6รอบ 72 พรรษาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่เป้าหมายและพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ตำบลสีถ้อยจึงเปิดตลาดนัดชุมชนกาดพิถี ของดีตำบลสีถ้อยณบ้านขัวตาดหมู่ที่ 7 ตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เพื่อจัดแสดงและนำสินค้าชุมชนผลผลิตทางการเกษตรปลอดภัย จากการสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ตำบลสีถ้อยทั้ง 13 หมู่บ้านณบริเวณบ้านขัวตาดหมู่ที่ 7 ตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา สำหรับ การจัดตลาดนัดชุมชนกาดพิถีกาดนำพิถี ของดีตำบลสีถ้อยในครั้งนี้ มีการบูรณาการ ความร่วมมือจาก 7 ภาคีเครือข่าย การพัฒนาที่ระเบิดจากข้างใน โดยไม่ใช้งบประมาณทางราชการเพื่อให้ประชาชนมีรายได้และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากในชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนทั้งนี้ตลาดนัดชุมชน กาดนำพิถีของดีตำบลสีถ้อย มีกำหนด จำหน่ายสินค้า เป็นประจำทุกวันเสาร์ตั้งแต่ 15.00 น.เป็นต้นไปณบริเวณบ้านขัวตาดหมู่ที่ 7 ตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา สำหรับ การพิธีเปิดตลาดในครั้งนี้ประกอบด้วย การแสดงฟ้อนรำสตรี บ้านขัวตาดหมู่ที่ 7 ตำบลสีถ้อยวิธีเปิดป้ายตลาดชุมชนกาดพิถีของดีตำบลสีถ้อย ทอดผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าแห่งความดี ตำบลสีถ้อยและการจำหน่ายสินค้าชุมชน ผลผลิตทางการเกษตรปลอดภัย จากการสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ตำบลสีถ้อยทั้ง 13 หมู่บ้าน บัดนี้ได้เวลาสมควร ได้เวลาเป็น อุดมมงคลแล้วกับผม ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงาน ตลาดนัดชุมชนกาดนำพิถีของดีตำบลศรีถ้อยณบ้านขัวตาดหมู่ที่ 7 ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา จึงขอเรียนเชิญครับผม
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับพระครูประยุทธ์ เจ้าอาวาสวัด อย่างว่าครับ ศรีบุญชุม ลืมเพราะว่าพระครูเพิ่นกำลังไปเฝ้าไข้ท่านเจ้าคุณจะดูสลืมสลือหน่อย จะถามว่าจำวัดตัวเก่าได้ก็จำได้อยู่นะครับแล้วก็หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ วัดฝายหินนะครับประเดี๋ยวจะได้ไปฉลองพัดยศเนาะวันที่ 11นะครับ ก็เรียนท่านพ่อกำนันติ๊บเมืองมานะครับพร้อมกับภาคีเครือข่ายไม่ใช่เคียนะครับเครือ ผมบ้านผมห้องเครือทีนี้เป็นห้องเคีย มันจะมาเหมือนกันนะครับเรียนพ่อกำนัน อย่างก็ปหลงบ้านนะครับปหลงหมู่หนึ่งนี่ไปลบแหละครับหมวกนี่ ผมนึกว่าเพิ่งกลับจากสนามรบ มาใจเนาะ นึกว่ามีคนวางระเบิดแล้วก็แม่หลวงที่งามที่สุดในตำบลศรีถ้อย ก็มีคนเดียว ถ้า มีหมู่อื่นมากับใจที่สุดละนะครับแล้วก็เรียนหัวหน้าจินตนาสายสอนนะครับท่านพัฒนาการอำเภอท่านรัฐการคำสมนะครับท่านท้องถิ่นอำเภอท่านนายกกิ่งกาชาด ท่านผู้เวทนะครับท่านรองประธานสภานะครับแล้วก็ทีมงานปลัดอำเภอแล้วก็ G-Folk ลืมบ่ได้แล้วก็สำคัญที่สุดคือชมรม เปิ้นห้องอย่างดนตรีพื้นเมือง กลุ่มคนหนุ่ม เหลือน้อย แต่มีแหงนักแล้วก็ ไปไหนล่ะแม่แม่จังพ่อนเสื้อเหลืองตะกี้ แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่เดินได้การพุ่นน่าจะได้ยินก็วันนี้จากคำกล่าวรายงานของพ่อกำนันที่เมืองมาครับชมรมนะครับตำบลศรีถ้อย ก็รู้สึก ดีใจชื่นชมสิ่งที่เราได้ทำมาทั้งหมดนะครับเพิ่นบอกว่าความมั่นคงทางอาหารที่เราไปเรียนกันมาเราไปอบรมกันมาตั้งแต่ปลัดกระทรวงมาตั้งแต่ท่านพระครูประยุทธ์นำปากันปลูกกันนั่นนี่นะครับหลังจากนั้นมันก็มีพืชผลแต่ถ้าเขาบ่มีตลาด นะครับก็บ่ฮู้จะไปขายที่ไหน เชิญครับท่านนายกครับ ก็บ่ฮู้จะไปขายที่ไหนเพราะฉะนั้นการนี่เป็นแนวความคิดที่ดีมากๆนะครับแต่สำคัญที่สุดคือต้องช่วยกันให้ยั่งยืน นะครับบ่อยากคือมีกับวันนี้ มาวันนี้เสร็จวันเสาร์หน้าผมมาผมกำหายเสร็จ เหลือกาฟากนี่ไว้นี่เนาะเหลือกาไม้ไผ่แหมสักกำมอดก็กิน ดนตรีจะมาเล่นทุกวัน ให้มาเล่นทุกวันบอก ให้มาเล่นอยู่ละ ให้มาเล่นครับให้มาเล่นให้มาเล่นเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเกยกึดเกยอู้กันแต่ว่ายังบ่เกยหันผลตั้งแต่หัวหน้าจินตนามากันเลยเรามีนโยบายแนวทางของตำบลเข้มแข็งแล้วก็อำเภอกับทุกส่วนราชการก็เลือกว่าตำบลสีถ้อยน่าจะเป็นตำบลที่มีศักยภาพพอที่จะเป็นตำบลเข้มแข็ง นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยหนุนเสริมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมาที่ตำบลสีถ้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขับเคลื่อนไปแห่งหลายๆมิติโดยเฉพาะหกรักหกรอบของเราตอนนี้ขับเคลื่อนกันไปละแล้วก็อย่างที่พิธีกรอังคณาทีมดีเนาะ บอกว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐชีวีนะครับแล้วตอนนี้ได้คุยกับทางองค์กรสภาองค์กรชุมชนนะครับเดี๋ยวเพื่อจะหนุนเงินงบประมาณอย่างมาช่วยแต่ตอนนี้พ่อหลวงกำนันก็ใจไปก่อนแล้วนั่นแหละ นะครับผมหู้ละตอนแรกผมก็กายเข้ามา ดอกอย่างก็ครับ อย่างก็อันเนี้ยดูแล้วมันเหี่ยวแห้งนะครับเพราะมันบ่มีงบประมาณนี่เองเข้าใจละนะครับถ้ามันมีงบแบบมีอย่างนี้มันก็จะบ่เหี่ยวแห้งอันนี้เหี่ยว ถ้าบ่เขือได้บนห้องอย่างรับบ่อยากอู้ทุกคนหู้อยู่แล้วนะครับแต่บ่ใจอากาศมันร้อน39องศา นะครับวันนี้ตีมาจ้ามา10 นาทีเนี่ยบึงรถจากแม่สวยมาปาหมูปกครองอำเภอไปแอวตั้งแต่เจ้าก็ใครหันบ้านใครหันเมืองเปิดแล้วใจเนี่ยจะได้แม่ใจเขาได้ถ้าได้ห้วย